เฮ้ยนี่มัน map คุกร้างของเกม Call of Duty นี่นะเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยเฮ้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 ยมาเฮ้ยนี่มันเกม Minecraft ใช่ไหมครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยข้างหน้าผมศัตรูครับคนดูเฮ้ยยิงมันยิงมันยิงมันแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวยสวย เฮ้ยเฮ้ยนายอ่ะเฮ้ยแอบมองเราอยู่ใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยไม่ท่าจะไม่ดีแล้วนะเอ้ย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel เช่นเคยก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนเปลี่ยนจากเกม Minecraft ดั้งเดิมนะครับผมให้มันเป็นเกม Battle Royale Warzone นะครับผมที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับอย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Resource Pack ของเรานะครับผมที่มันจะเพิ่มในส่วนของเสียงธรรมชาติเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมมันก็ไม่เชิงว่าเป็นเสียงธรรมชาตินะครับผมเสียงตัวละครของเราที่เดินอยู่บนพื้นก็เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะให้ความแบบเล่นแบบพวก RL ครับในคอมอะไรประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเสียงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบชัดๆ Full HD เลยนะ โอเคนะครับผมสำหรับอันดับที่ 2 ของเรานะครับผมขาดไปไม่ได้เลยนะสำหรับเจ้าตัวเกม Minecraft ของเราหรือทุกๆเกมนะครับผมรวมถึงเกมแนว FPS ด้วยเช่นกันนะครับผมนั่นก็คือแสงเงาหรือ shader นั่นเองนะครับผมในซึ่งอยู่กับขั้วMinecraft มาเนิ่นนานนะครับผมขาดไปไม่ได้เลยนะซึ่งแสงเงานี้ก็มีชื่อว่า Newb x Legacy นะครับผมก็จะเป็นแสงเงาที่แบบลงได้ที่โคตรง่ายแล้วแบบสมจริงมากๆเลยนะเนี่ยเนี่ยดูดิเฮ้ยดูพื้นผิวของน้ำนะครับผมนี่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนี่มันมีความแบบ real และสมจริงมากๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยคือแบบอยู่ใต้น้ำคือแบบบล็อกทุกบล็อกเนี่ยมีความเคลื่อนไหวแบบสมจริงมากๆนะครับผมนี่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมนี่เรามาดูในส่วนของตอนกลางคืนกันบ้างนะครับผมนี่ให้ความแบบสมจริงแบบออโรราอะไรประมาณนี้เลยนะมีแสงเหนือด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันด้วยนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของแร่เรืองแสงนั่นเองนะครับผมนี่คือแบบโอ้โหคือแบบฟังก์ชันนี้มีไว้เฉพาะในส่วนของ shader ตัวนี้เลยนะดูดิผมสังเกตนะครับผมว่าพื้นของเราเนี่ยมันจะเหมือนกับการแบบเขาเรียกว่าอะไรเปียกน้ำอะไรประมาณนี้เลยนะเหมือนมี ละอองน้ำนะครับผม ประมาณนี้เลยนะโหให้ความแบบสมจริงมากๆเลยนะ โอเคนะครับผมสำหรับ add-on อันดับที่ 3 ของเราเนี่ยขาดไปไม่ได้เลยนะที่จะทำให้เกม Minecraft เนี่ย แลดูไม่ใช่ Minecraft นะครับผมแลดูแบบเป็นเกมแนวยิงปืน Call of Duty ประมาณนี้เลยนะนี่และนี่ก็คือ add-on ที่จะเพิ่มในส่วนของปืนเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนี่คือแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปืนหลากหลายให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับผมนี่โคตรจะเยอะเลยนะเนี่ยมันจะดูอยู่ในส่วนของช่องดาบเพชรนะครับผมนี่โอ้โหคือแบบปืนนี่มีให้เลือกประมาณสัก9กระบอกได้นะครับผมนี่มาเริ่มอย่างแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืนคอสโทนะครับผมหรือ AK 103นะครับผมนี่ก็จะเป็น AK นะครับผมนี่สามารถซูมยิงได้ด้วยนะครับผมนี่คือแบบสมจริงมากๆเลยนะเนี่ยดูดิมีเศษกระสุนด้วยนะครับผมนี่คือหมดแม็กก็ชักแม็กนะครับผมแล้วก็ยิงนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะนี่นะครับผมนั่นก็คือ MP5 นะครับผมนี่ MP5 นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะเป็น SMG Rifle จู่โจมนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่สามารถซูมยิงได้เหมือนกันทุกกระบอกนะครับผมนี่เต่าตายเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีในส่วนของปืนที่สามารถตรวจสอบอาวุธได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะโอ้โหคือแบบสมจริงมากๆเลยนะครับผมนี่โอเคนะครับผมสำหรับอย่างที่ 4 ของเรานะครับผมนั่นก็คือท่าทางนั่นเองนะครับผมอย่างที่รู้ๆกันนะครับผมมี shader มีปืนมีอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีท่าทางใช่ไหมครับผมที่จะทำให้เกม Minecraft เนี่ยสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผมนี่แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าคลุมด้วยนะครับผมนี่สะบัดไหวยังกับผิวน้ำนะครับผมนี่ดูดิเฮ้ยมันมีท่าวิ่งในเกม Minecraft ด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหผมนี้บินแบบซูเปอร์แมนอะไรประมาณนี้เลยนะแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยสะบัดตามด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะว่าท่าทางเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับผมนี่อย่างเช่นตอนนี้นะครับผมผมถือดาบนะผมสังเกตนะผมว่ามันจะมีแอนิเมชันฟันด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะ เนี่ยดูดิ pickaxe ก็จะแบบฟัดฟัดฟัดประมาณนี้เลยนะนี่ธนูนะครับผมมีการง้างจากข้างล่างขึ้นข้างบนด้วยนะครับผมนี่หน้าไม้ก็เช่นกันใช่ไหมครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมนี่มีในส่วนของหอกด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะเฮ้ยหอกมันมีแอนิเมชันอะไรด้วยเนี่ยเฮ้ยมันอะไรเนี่ย texture มันสมจริงยิ่งขึ้นเหรอครับเนี่ยเอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะครับผมนี่แล้วก็จะมีในส่วนของโล่ด้วยนะครับผมเมื่อเราทำการตั้งการ์ดนะครับผมนี่ที่นะผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับผมว่า map พวกนั้นนะครับผมเมื่อเราทำการใส่ resource pack ใส่ add-on เข้าไปแล้วนะผมหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ผมแนะนำเลยนะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรใส่ add-on ตามผมเลยนะเรียงอันดับให้ถูกต้องนะผมแน่อันแรกก็จะเป็นในส่วนของปืน shader เสียงท่าทางต่างๆ แล้วก็เสียงอีกทีนะครับผมนี่เรียงตามแบบนี้ตามผมเลยนะเนี่ยแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Resource Pack นะครับผมนะแล้วก็ B h o Pack ก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะเรียงให้ตามผมนะครับผมรับรองว่าเล่นได้แน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมท่านผู้ชมครับลำดับต่อจากนี้ไม่ใช่เกม Minecraft แต่อย่างใดนะครับผมแต่มันเป็นเกมยิงปืนที่สมจริงที่สุดยังไงล่ะโอ้โหดูดิเฮ้ยคือแบบผมใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปอยู่ในแบบนี้นะครับผมดูดิคือแบบให้อารมณ์แบบเกม Battle Royale แบบสมจริงมากๆเลยอ่ะเฮ้ยนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โหคือแบบสมจริงมากๆเลยนะแค่แบบ ใส่ shader ใส่ sound effect ใส่เสียงอะไรเนี่ยให้อารมณ์แบบสมจริงมากๆเลยนะครับผมนี้เฮ้ยเอาไปเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกน่าดูนะครับผมใครเล่นสนุกแล้วก็มาบอกผมหน่อยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะโอ้โหมีเสียงธรรมชาติรอบตัวเราด้วยนะครับผมโอ้โหเหมือนเล่นเกมในคอมอะ เกมยิงปืนในคอม Battle Royale ในคอมอะไรประมาณนี้เลยนะเออจะว่าไปผมก็น่าจะชวนเพื่อนมาเล่นสักหน่อยก็ได้มั้งเนี่ยโอ้โหผมลืมเชิญมันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะโอ้โหเอ้ยดูดิเฮ้ยคือมันเหมือนแบบ <laughs> มันไม่ใช่เกม Minecraft อะมันเป็นเกมอะไรสักอย่างแบบBattle Royale อะเฮ้ยดูดิเฮ้ยเกินไปนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายยาฮู